กระทั่งรุ่งสว่างไม่ปรากฏว่ากองตำรวจภูธรได้เคลื่อนกำลังออกจากค่ายอีกเลยประตูค่ายทั้งด้านหน้าด้านหลังยังคงปิดสนิท ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เจ้าพนักงานทุกคนได้รับความอิดโรยยิ่งขึ้นตามลำดับไม่มีใครได้พักผ่อนหลับนอนทุกคนต้องประจำหน้าที่อย่างเคร่งครัดความหิวโหยทำให้อ่อนเพลียหมดเรี่ยวแรงและตำรวจเอกเกียรติต้องต่อสู้กับปัญหาคับขันมากมายซึ่งไม่สามารถแก้ให้ตกได้ตำรวจต้องอดอาหารกระสุนปืนก็เหลือเพียงเล็กน้อยกองโจรเชิ้ตดำล้อมอย่างหนาแน่นทั้งสี่ด้านไม่มีทางใดตีฝ่าวงล้อมออกไปได้เลยความร้อนแรงของแสงแดดทวีขึ้นตามลำดับตำรวจมีแต่เพียงน้ำจืดดื่มกลั้วคอส่วนเชิ้ตดำมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ เสือใบกับเสือดำผลัดเปลี่ยนกันตรวจแนวรบเขาตลอดเวลาทักทายปราศัยสมุนโจรยังเป็นกันเองสองเสือสามารถเดินเข้ามาจนเกือบถึงรั้วค่ายมองแลเห็นเจ้าพนักงานตำรวจอย่างถนัดแต่ก็แปลกใจยิ่งที่ตำรวจไม่ได้ระดมยิงออกมาเลยทั้งนี้เพราะผู้บังคับกองตำรวจภูธรต้องการประหยัดกระสุนปืนไว้ใช้เมื่อคราวคับขันจริงๆเที่ยง บ่ายแล้วก็เย็นเป็นเวลาสองวันเต็มๆที่กองตำรวจภูธรตกในที่ล้อมด้วยความทุกข์ทรมานคล้ายกับว่าเจ้าพนักงานเหล่านี้รอคอยความตายที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ อย่างช้าในสองวันนี้ถ้าหากกองตำรวจภูธรไม่สามารถตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ทุกคนต้องตายเพราะอดอาหารแน่ สิบหกนาฬิกาเศษเรวัตกับรพินยืนเด่นอยู่ท่ามกลางแนวรบของเขากำลังปรึกษาหารือเพื่อหาทางให้ตำรวจยอมจำนนยอมวางอาวุธเสือใบรู้สึกสงสารเห็นใจเจ้าพนักงานอย่างยิ่งที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในค่ายเป็นเวลาถึงสองวันแล้ว เมื่อตอนกลางวันนี้เองพลตำรวจผู้หนึ่งได้เสี่ยงโชคเล็ดลอดออกจากค่ายเพื่อจะหลบหนีไปขอกำลังมาช่วยเหลือแต่แล้วก็ถูกสมุนเชิ้ตดำจับได้เสือใบซักถามความเป็นไปของเจ้าพนักงานที่อยู่ในค่ายก็ได้ทราบความจริงว่าตำรวจทุกคนอดอาหารมาสองวันแล้วและที่ตำรวจไม่ได้ระดมยิงออกมาเพราะกระสุนปืนเหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเสือใบปล่อยให้พลตำรวจผู้นั้นกลับเข้าค่ายหลังจากเลี้ยงอาหารแก่เจ้าพนักงานตำรวจผู้นั้นจนอิ่มหมีพีมันนอกจากนั้นยังให้บุหรี่ไปสูบอีกหนึ่งซองแสดงถึงความเมตตาปราณีของคุณโจรที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งที่เป็นศัตรูต่อกัน ผมคิดว่าถ้าเราตั้งล้อมอยู่อย่างนี้ตำรวจทุกคนคงยอมอดตายเพราะอย่างไรเสียผู้บังคับกองต้องรักเกียรติของตำรวจที่ไหนจะยอมจำนนกับเราเสือใบพูดกับเพื่อนร่วมชีวิตของเขาเสือดำหัวเราะเบาๆก่อนจะกล่าวขึ้น <laughs> เกียรติยศกับความหิวมันเป็นศัตรูต่อกันครับพี่ใบเมื่อความหิวเกิดขึ้นไม่มีใครคำนึงถึงเกียรติยศหรอกถ้าหากเราจับนายตำรวจกับพลตำรวจขังรวมกันไว้ให้อดอาหารหลายๆวันเข้าเมื่อเรานำอาหารเข้าไปส่งนายก็ต้องแย่งอาหารจากพลตำรวจแล้วกินอย่างมูมามที่สุดเพราะความหิวโหยนั่นเองผมคิดว่าตำรวจต้องยอมวางอาวุธแน่ผู้บังคับกองคงไม่โง่พอให้ตำรวจเขานับร้อยพากันอดตายเพราะอดอาหารหรอกครับ จอมโจรเชิ้ตดำนิ่งอึ้งไปสักครู่เอาอย่างนี้ดีไหมละพินผมจะส่งนายโจรคนหนึ่งเข้าไปพบผู้บังคับกองในค่ายขอร้องให้ท่านยอมวางอาวุธเลยหากท่านยอมทำตามคำของเราผมจะสั่งให้เขาจัดอาหารเลี้ยงดูเจ้าพนักงานทั้งหมดแต่เราต้องยึดอาวุธไว้ เสือดำเห็นพ้องด้วย ดีเหมือนกันพี่ใบแล้วพี่จะให้ใครเข้าค่ายครับผมคิดว่าให้เสือฉิมเข้าไปเหมาะที่สุดเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่มีสัมมาคารวะพูดจาเรียบร้อยมีไหวพริบปฏิภาณดีเราต้องรักเกียรติเชิ้ตดำของเราผู้แทนเชิ้ตดำต้องมีบุคลิกลักษณะสมกับที่เราแต่งตั้งให้เป็นผู้แทน และในชั่วโมงนั้นเองเสือฉิมนายโจรผู้อาวุโสผู้เป็นที่รักใคร่ยำเกรงแก่พวกเชิ้ตดำทั้งหลายก็ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญจากสองขุนโจรให้เขาเดินทางเข้าพบผู้บังคับกองตำรวจภูธรในค่ายใหญ่ เสือฉิมแต่งเครื่องแบบนายโจรเชิ้ตดำอย่างครบครันมือขวาถือธงขาวขนาดเล็กเขาเดินนำหน้าพาเชิ้ตดำคนหนึ่งตามมาสมุนเชิ้ตดำถือถาดไม้บรรจุอาหารอย่างดีมีไก่ย่างตัวหนึ่งสับปะรดสองผลเครื่องกระป๋องสามสี่กระป๋องแกงเผ็ดเนื้ออีเก้งหนึ่งหม้ออาหารในถาดใบนี้เสือใบและเสือดำสั่งให้เสือฉิมนำไปให้ร้อยตำรวจเอกเกียรติโดยเฉพาะ สายตาของนายตำรวจพากันจ้องดูเสือฉิมกับสมุนผู้ติดตามเป็นตาเดียวธงขาวที่อยู่ในมือเสือฉิมบอกให้เจ้าพนักงานตำรวจทราบดีว่าเสือฉิมเป็นผู้แทนกองโจรเชิ้ตดำเขามาเพื่อขอเจรจาทำความตกลงอะไรบางอย่างตามแบบแผนการรบดังนั้นประตูใหญ่ด้านหน้าค่ายเชิ้ตดำจึงถูกเปิดออก เมื่อเสือฉิมกับสมุนเขาผ่านพ้นประตูเข้ามาพลตำรวจหมู่หนึ่งปราดเข้าควบคุมตัวทันทีทุกคนถือปืนเล็กยาวสวมดาบในท่าเฉียงอาวุธนายร้อยตำรวจโทรูปร่างสูงใหญ่คนหนึ่งเข้ามาไต่ถามความประสงค์ของเสือฉิม เสือใบใช่แกเข้ามาใช่ไหมเขาถามเสียงหนักแน่นชำเลืองตามองดูอาหารในถาดด้วยความหิวโหยตำรวจที่ยืนห้อมล้อมอยู่ก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันเสือฉิมยิ้มให้นายตำรวจหนุ่มแล้วกล่าวตอบอย่างสุภาพ ครับถูกแล้วพี่ใบใช้ให้ผมนำอาหารมาให้ท่านผู้บังคับกองด้วยไมตรีจิตพี่ใบและพี่ดำทราบดีว่าท่านผู้บังคับกองอดอาหารมาสองวันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าร้อยตำรวจโทหนุ่มเค้นหัวเราะพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น นำอาหารนี้กลับออกไปให้นายแกเราบอกกับเสือใบและเสือดำเถอะว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่ท่านผู้บังคับกองต้องพึ่งพาอาหารของพวกเชิ้ตดำแกกับลูกน้องแกออกไปได้แล้ว ฮ่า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  เสือฉิมหัวเราะอย่างใจเย็นก้มศีรษะเล็กน้อยแล้วกล่าว ได้โปรดเถอะครับผมเป็นผู้แทนของพี่ใบและพี่ดำผมได้รับคำสั่งให้มาเจรจากับท่านผู้บังคับกองผู้หมวดคงไม่ขัดข้องจะให้ผมพบผู้บังคับบัญชาของท่าน นายตำรวจนิ่งอึ้งไปสักครู่แล้วพยักหน้าก็ดีถ้าอย่างนั้นตามฉันไปเมื่อแกบอกว่าแกเป็นผู้แทนเสือใบและเสือดำฉันจะพาแกไปพบท่านผู้บังคับกองเดี๋ยวนี้ ที่เรือนพักของเสือดำและเสือใบซึ่งอยู่ในความคุ้มครองของตำรวจภูธรร้อยตำรวจเอกเกียรติผู้บังคับกองตำรวจภูธรกำลังนั่งปรึกษาหารือกับนายร้อยตำรวจเอกอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยของเขาที่หน้าระเบียงเรือนหลังนั้นการสนทนาต้องหยุดชะงักลงกลางคันเมื่อร้อยตำรวจโทมานิตนำเสือฉิมและสมุนผู้ติดตามตรงมาที่เรือนพักแล้วขึ้นมาบนเรือน ร้อยตำรวจโทมานิตหยุดยืนชิดเท้าตรงยกมือวันทยาหัตถ์รายงานให้ผู้บังคับกองร้อยทราบ เสือใบและเสือดำส่งผู้แทนมาพบผู้บังคับกองครับ ร้อยตำรวจเอกเกียรติพยักหน้ารับทราบหันมามองดูเสือฉิมนายโจรเชิ้ตดำก้มศีรษะกระทำความเคารพอย่างนอบน้อม ผมขอแนะนำตัวเองให้ผู้บังคับกองรู้จักผมคือเสือฉิมได้รับมอบหมายหน้าที่มาพบผู้บังคับกอง ร้อยตำรวจเอกเกียรติชี้มือไปที่เก้าอี้ นั่งสิเชิญนั่งทั้งสองคนฉันยินดีต้อนรับแกในฐานะที่เป็นผู้แทนฝ่ายโจรเชิ้ตดำมีอะไรว่าไปอ่ะคุณมานิตนั่งด้วยเลย เสือฉิมกับสมุนผู้ติดตามนั่งลงบนไม้ยาวตัวเดียวกันถาดใส่อาหารถูกวางไว้ข้างๆส่วนร้อยตำรวจโทมานิตเลี่ยงไปนั่งข้างหลังผู้บังคับกองร้อยของเขาพี่ใบสั่งให้ผมนำอาหารในถาดนี้มาให้ท่านผู้บังคับกองขอรับแล้วสั่งให้กราบเรียนว่ากองโจรเชิ้ตดำพร้อมจะจัดอาหารอย่างดีที่สุดเลี้ยงดูตำรวจภูธรทุกคนให้อิ่มหนำสำราญหากท่านผู้บังคับกองยอมตกลงตามเงื่อนไขพี่ใบและพี่ดำ ร้อยตำรวจเอกเกียรติเม้มปากแน่นในตาเป็นประกายวาวโรจน์เขานิ่งอึ้งไปสักครู่ก่อนกล่าวขึ้นด้วยเสียงปกติ นายแกต้องการอะไรว่ามาสิเสือฉิมพูดอย่างนอบน้อมที่สุด ต้องการให้ท่านผู้บังคับกองสั่งให้ตำรวจทุกคนวางอาวุธครับพี่ใบและพี่ดำเห็นว่ากองตำรวจของท่านผู้บังคับกองไม่มีทางตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ตำรวจทุกคนหมายถึงท่านผู้บังคับกองด้วยต้องทนทุกข์ทรมานเพราะอดอาหารมาสองวันแล้วเชิ้ตดำของเราไม่มีความประสงค์จะทำร้ายเจ้าพนักงานตำรวจเราเพียงแต่ป้องกันตัวของเราให้รอดพ้นจากการถูกยิงตายให้รอดพ้นจากการถูกจับกุมเท่านั้นเมื่อกองตำรวจภูธรตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเช่นนี้พี่ดำและพี่ใบให้ผมมาวิงวอนท่านผู้บังคับกองขอให้วางอาวุธเสียเชิ้ตดำของเราจะยึดอาวุธไว้และเมื่อกองตำรวจเดินทางกลับถึงเมืองกาญแล้วเราจะส่งอาวุธทุกชิ้นกลับคืนไปในสภาพเรียบร้อยเหมือนเดิมอาวุธเหล่านี้เป็นของหลวงเชิ้ตดำไม่มีความประสงค์จะยึดไว้เป็นสมบัติของเรา ร้อยตำรวจเอกสว่างรองผู้บังคับกองร้อยเดือดดาลจนอดกลั้นโทสะไม่ได้เขายกมือทุบโต๊ะปังพูดขึ้นด้วยเสียงเอตโร เฮ้ยแกนำอาหารถาดนี้ออกไปจากค่ายเลยนะไปบอกไอ้ใบไล่ดำมันการเสียเปรียบและได้เปรียบเป็นเรื่องธรรมดาของการรบตำรวจทุกคนยอมตายดีกว่ายอมจำนนต่อพวกแก ร้อยตำรวจเอกเกียรติหันมามองดูหน้าผู้ช่วยเขาแล้วพูดเสริมขึ้นเบาๆอย่าคุณสว่างให้ผมพูดกับเสือฉิมเขาเอง แล้วผู้บังคับกองก็เปลี่ยนสายตามาที่ผู้แทนเชิ้ตดำ เสือฉิมไปบอกนายแกเถอะว่าการขอขอบใจในไมตรีจิตของเสือใบและเสือดำที่จัดอาหารมาให้กันโดยเฉพาะแต่การเสียใจที่รับไว้ไม่ได้นำไปคืนเขาบอกเสือใบกับเสือดำว่าถึงแม้ตำรวจทุกคนต้องอดอาหารและตกอยู่ในวงล้อมเช่นนี้เราก็ต้องหาทางแก้ไขช่วยตัวเองกระทั่งวินาทีสุดท้ายของเรา เสือชิมยิ้มให้ผู้บังคับกองตำรวจแล้วนึกชมเชยในความสุขุมเยือกเย็นของนายตำรวจผู้นี้ ได้โปรดเถอะครับพี่ใบและพี่ดำสั่งให้ผมเรียนท่านผู้บังคับกองว่าการปฏิเสธของผู้บังคับกองย่อมหมายความว่าตำรวจในบังคับบัญชาของท่านต้องตายเพราะอดอาหารประทานโทษขณะนี้ผู้บังคับกองอาจพูดด้วยทิฏฐิมานะผมขอเรียนให้ทราบว่าหากท่านผู้บังคับกองเห็นแก่ชีวิตของตำรวจในบังคับบัญชาและหมดทิฏฐิมานะเมื่อไรขอให้ชักธงขาวขึ้นบนยอดเสาธงหน้าค่ายพี่ใบและพี่ดำจะได้ทราบว่าท่านผู้บังคับกองตกลงใจยอมจำนนแก่เราแล้ว ร้อยตำรวจเอกเกียรติพยายามอดกลั้นโทสะอย่างเยือกเย็นเขาฝืนหัวเราะเบาๆแล้วกล่าว กันเข้าใจดีแล้วเสือฉิมเชิญแกกลับออกไปจากค่ายได้แล้วนำอาหารออกไปจากค่ายนี้ด้วย เสือชิมพยักหน้ากับลูกน้องเขาทั้งสองคนต่างลุกขึ้นยืนก้มศีรษะกระทำความเคารพผู้บังคับกองร้อยแล้วพากันเดินลงจากเรือนพักร้อยตำรวจโทมานิตกับพลตำรวจอีกคนหนึ่งติดตามมาด้วยเสือชิมใช้สายตาเขาสังเกตความเคลื่อนไหวของเจ้าพนักงานรอบๆค่ายนายโจรเชิ้ตดำแลเห็นนายสิบและพลตำรวจที่ประจำในรังปืนนั่งหงอยเหงาท่าทางอิดโรยไปตามๆกัน อีกหนึ่งคืนเต็มๆที่กองตำรวจภูธรยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆและสงบเงียบอยู่ในค่ายโจรเชิ้ตดำกระทั่งรุ่งอรุณวันใหม่ ราวเจ็ดนาฬิกาเศษดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าแล้วแสงแดดอ่อนขับไล่หมอกตามเชิงเขาและที่ราบสูงให้ละลายลงไปทีละน้อยเสียงนกร้องก้องกังวานไปทั่วป่าบรรยากาศยามเช้าสดชื่นเย็นสบายสมุนเชิ้ตดำที่ประจำตามรังปืนพูดคุยสัพยอกหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานตรงกันข้ามกับฝ่ายเจ้าพนักงานตำรวจที่กำลังทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสพลตำรวจ สามสี่ คนเป็นลมถึงแก่กรรมไปเพราะอดอาหารเสือใบกับเสือดำพักอยู่ในเต็นท์หลังหนึ่งด้านหลังแนวรบอยู่ในที่อับกระสุนจอมโจรกำลังโกนหนวดส่วนเสือดำกำลังขัดท็อปบูทของเขาถึงแม้อยู่ท่ามกลางป่าดงเจ้าพ่อกาญจนบุรีก็แต่งตัวสะอาดหมดจดเสมอกระทั่งเคยถูกเสือใบล้ออยู่บ่อยๆสมุนโจรเชิ้ตดำคนหนึ่งวิ่งพรวดพราดเข้ามาในเต็นท์ด้วยกิริยาท่าทางร้อนรนพี่ใบพี่ใบครับ จอมโจรเชิ้ตดำหันควับมาทางบริวารเขาอะไรวะไอ้จอนตำรวจยอมแพ้แล้วพี่ชักธงขาวขึ้นบนยอดเสาธงเดี๋ยวนี้เอง เสือใบลืมตาโพลงหันมามองดูเพื่อนร่วมชีวิตเขา ยังไงละพินจอมโจรพูดยิ้มยิ้มในที่สุดชัยชนะเด็ดขาดก็เป็นของเรา เสือดำยิ้มสดชื่นผมบอกพี่ใบแล้วไงยังไงตำรวจก็ทนหิวไม่ได้อดข้าวมาตั้งสามวันแล้วอย่าว่าแต่ตำรวจเลยครับถ้าเชิ้ตดำเราถูกล้อม สามสี่ วันอย่างนี้เราก็ต้องยอมจำนนโดยไม่มีเงื่อนไขอยู่แล้ว เรวัตก็ว่าออกไปที่แนวรบเถิดละพินเราจะได้จัดการปลดอาวุธเจ้าพนักงานตำรวจต่อไปแล้วผมจะสั่งกำชับเชิ้ตดำทุกคนไม่ให้ใครแสดงกิริยาวาจาดูหมิ่นเจ้าพนักงานหากตำรวจยอมให้เราปลดอาวุธเราก็รีบจัดหาอาหารเลี้ยงดูเจ้าพนักงานทันที เสือดำรีบสวมท็อปบูทคาดเข็มขัดกระสุนปืนพกเรียบร้อยสองขุนโจรคว้าทอมสันคู่มือสะพายบ่าแล้วพากันออกจากกระโจมที่พัก เมื่อมาถึงแนวเชิ้ตดำสองเสือมองเข้าไปในค่ายต่างแลเห็นธงสีขาวผืนหนึ่งปรากฏอยู่ที่ยอดเสาธงโบกสะบัดพลิ้วมันคือสัญญาณแห่งการปลาชัย เสือใบยกมือตบหลังเสือดำเบาๆ เกียรติประวัติของเชิ้ตดำครั้งนี้จะเลื่องลือไปทุกทิศแต่ว่าผืนแผ่นดินกาญจนบุรีคงร้อนเป็นไฟสำหรับพวกเรากองตำรวจต้องแห่กันมาเล่นงานเราอีกเจ้าพ่อกาญจนบุรีเห็นพ้องด้วยทันที แน่นอนเจ้าครับพี่ใบ แล้วเสียงแจ๋วๆของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นเบื้องหลังขุนโจรมาเรียนางเสือดาวนั่นเองหล่อนแต่งเครื่องแบบเชิ้ตดำวิ่งเหยาะๆเข้ามาหาที่บ่าข้างซ้ายสะพายปืนกลมือแบบ เอ็ม ทรี พี่ตำรวจยอมแพ้เราแล้วเหรอคะเสือใบยิ้มให้หล่อนถูกแล้วแกกล้าพอจะเข้าพบผู้บังคับกองตำรวจในค่ายไหมแต๋วพี่จะใช้แกเข้าไปเจรจากับเขาเดี๋ยวนี้มาเรียรีบรับคำได้สิครับพี่แต๋วจะเจรจากับเขาไว้อย่างไรล่ะคะก็ขอให้ตำรวจวางอาวุธลำเลียงอาวุธปืนและกระสุนทั้งหมดออกมาทิ้งไว้หน้าค่ายจากนั้นเชิ้ตดำของเราก็เข้ายึดค่ายเชิ้ตดำกลับคืนและควบคุมเจ้าพนักงานไว้ชั่วคราวเข้าใจไหมแต๋วเข้าใจครับพี่ใบจะให้แต๋วเข้าไปเดี๋ยวนี้เหรอคะ ก่อนที่เสือใบจะพูดว่าอะไรเสือดำพูดเสริมขึ้น เดี๋ยวครับพี่ใบผมขอคัดค้านการที่พี่ใบจะให้แต๋วไปพบผู้บังคับกองตำรวจผมรู้สึกว่าไม่สมควรเพราะแต๋วเป็นผู้หญิงเจ้าพนักงานอาจเข้าใจว่าเราดูถูกดูหมิ่นเขาผมว่าพี่ใบควรไปพบผู้บังคับกองตำรวจด้วยตัวเองดีกว่าครับ คราวนี้เสือใบนิ่งอึ้งไปนานอืมก็ดีเหมือนกันตามความเห็นคุณเขาพูดยิ้มยิ้มถ้าอย่างนั้นผมเข้าไปพบผู้บังคับกองตำรวจเดี๋ยวนี้แล้วผมจะทำความตกลงกับเขาอย่างดีที่สุด มาเรียยกมือจับแขนเสือใบหล่อนมองดูเขาด้วยความเป็นห่วงพี่พี่เข้าไปในค่ายถ้าตำรวจจับพี่ไว้ล่ะคะ <laughs> เป็นไปไม่ได้แต๋วเจ้าพนักงานตำรวจย่อมมีศีลธรรมและคุณธรรมเมื่อเขายกธงขาวยอมแพ้เช่นนี้ก็ต้องถือว่าเขาเป็นผู้แพ้ไม่ต้องห่วงพี่แต๋ว ในสิบนาทีนั้นเองเสือใบประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำพร้อมเสือเพิ่มและเสือฉิมผู้ติดตามก็พากันออกมาจากแนวรบเดินตรงไปยังค่ายใหญ่ เรวัตวิชุประภาถือธงขาวนำหน้าเสือเพิ่มกับเสือฉิมเดินเคียงคู่ติดตามมานายโจรทั้งสามปราศจากอาวุธผู้บังคับกองสั่งให้เปิดประตูหน้าค่ายทันทีเจ้าพนักงานตำรวจนั่งพักผ่อนตามใต้ต้นไม้บางคนนอนหลับอยู่กับพื้นดินเพราะความอ่อนระหยโรยแรงรางปืนกลรอบค่ายไม่มีตำรวจประจำอยู่เลย ร้อยตำรวจเอกเกียรติได้ปรึกษาหารือกับนายตำรวจในบังคับบัญชาของเขาเป็นเวลาหลายชั่วโมงในที่สุดบรรดานายตำรวจก็ลงมติยอมจำนนต่อเชิ้ตดำเพราะเห็นแก่ชีวิตเจ้าพนักงานที่กำลังล้มตายทีละคนสองคนเพราะความหิวผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็หมดเรี่ยวแรงไม่สามารถรบต่อไปได้แล้วร้อยตำรวจเอกเกียรติยืนอยู่ข้างเสาธงหน้าค่ายมีนายตำรวจอยู่ข้างๆสองคนผู้บังคับกองแต่งเครื่องแบบร้อยตำรวจเอกแต่ไม่ได้สวมหมวกใบหน้าร่วงโรยหนวดเคราขึ้นคลึ้มผมยุ่งเหยิงพลตำรวจหมู่หนึ่งนำเสือใบและนายโจรเชิ้ตดำทั้งสองตรงเข้ามา เสือใบสวมหมวกหนีบมีพู่เล็กๆห้อยส่วนเสือเพิ่มกับเสือฉิมสวมหมวกสักหลาดดำปีกใหญ่ทั้งสามคนสำรวมกิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยร้อยตำรวจเอกเกียรติยืนตะลึงจ้องตาเขม็งมองดูจอมโจรเขารู้ได้ทันทีว่าเจ้าของร่างสูงใหญ่ท่าทางองอาจพึงผายไว้หนวดเส้นเล็กเรียวผู้นี้คือเสือใบเพราะผู้บังคับกองเคยเห็นรูปถ่ายของเขา เสือใบกับนายโจรทั้งสองหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าผู้บังคับกองผมคือเสือใบขอรับจอมโจรพูดนอบน้อมร้อยตำรวจเอกเกียรติยิ้มเล็กน้อยยื่นมือให้จอมโจรจับ ยินดีที่ได้รู้จักกับแกขอบคุณครับเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งหวังว่าท่านผู้บังคับกองคงกรุณาให้อภัยผมเท่าที่เชิ้ตดำของผมจำเป็นต้องสู้รบกับเจ้าพนักงาน ร้อยตำรวจเอกเกียรติพยักหน้ากันเข้าใจแกดีแล้วเสือใบแกเป็นโจรแกก็ต้องต่อสู้กับตำรวจเป็นธรรมดาอยู่เองบัดนี้การยอมจำนนแกแล้วเพราะเห็นแก่ชีวิตตำรวจในบังคับบัญชาของกันแกจะเอายังไงต่อไปเสือใบ เรวัตก้มศีรษะให้ท่านผู้บังคับกองผมต้องการให้ตำรวจวางอาวุธขอรับขอให้ท่านผู้บังคับกองสั่งให้ตำรวจนำอาวุธออกไปมอบให้พวกเรานอกค่ายแล้วให้ออกไปตามลำดับบุคคลถ้าท่านผู้บังคับกองตกลงผมจะกลับไปสั่งให้เชิ้ตดำผมจัดอาหารและเหล้ายามาเลี้ยงดูเจ้าพนักงานเต็มที่ ร้อยตำรวจเอกเกียรติถอนหายใจหนักตกลงเสือใบตำรวจของการหิวโหยแทบจะตายอยู่แล้วขอให้แกรีบกลับไปจัดอาหารให้พวกเราการจะสั่งให้ตำรวจนำอาวุธไปมอบให้เดี๋ยวนี้ จอมโจรยกมือวันทยาหัตถ์ขอบคุณมากครับที่เราตกลงกันได้ง่ายเช่นนี้ผมลาละครับ ผู้บังคับกองก้มศีรษะกระทำความเคารพเสือใบพานายโจรทั้งสองเดินออกไปจากค่ายร้อยตำรวจเอกเกียรติโบกมือห้ามตำรวจไม่ให้ติดตามไปเพราะขณะนี้กองโจรเชิ้ตดำคือผู้พิชิต